ใส่ทุกอย่างแต่ไม่ใส่เลือด
นี่นะครับ เอ่อ เจ บี แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ มีบลูทูธนะครับ Eon นะครับ สองศูนย์แปด พี นะครับ
เราเลือดนะเนี่ย
นี่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆนี่ครับ วันนี้นะครับ ของที่ซื้อเข้ามานะครับ นี่นะครับ อันนี้ตู้แอมนะครับ Fender สภาพแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ ซื้อเข้ามานะครับ มีอเมริกาด้วยนะครับ มีจอนะครับ เจ็ดสิบนิ้ว แล้วก็มีกลองนะครับ กลองชุดห้าใบนะครับ แบบนี้เพื่อนๆมีก็ขายผมได้นะครับ อันนี้ราคาผมยังไม่ได้บอกนะครับ เพราะว่าผมอยากไม่อยากบอกราคานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีพ่อค้านะครับ เผื่อมีพ่อค้าที่เขารับซื้อไปขายอีกทีหนึ่งนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ เอ่อโทรมาได้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์นะครับ
ใส่ทุกอย่างเลยนะคะ ใส่ทุกอย่างแต่ไม่ใส่เลือด
นี่นะครับ เอ่อ เจ บี แอล นะครับ ตัวนี้นะครับ มีบลูทูธนะครับ Eon นะครับ สองศูนย์แปด พี นะครับ
เราเลือดนะเนี่ย
นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องเสียงนะครับ เป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง แต่เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ แบบนี้ก็รับซื้อนะครับ นะครับ วันนี้นะครับ แต่ละวันที่ผมซื้อเข้ามานะครับ นี่ครับ ก็มีกีตาร์นะครับ พี อาร์ เอส นะครับ เพื่อนๆสนใจขายก็ติดต่อได้นะครับ ยังไม่ได้บอกราคานะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าเผื่อมีพ่อค้าต้องบอกอีกทีนะครับ เผื่อมีพ่อค้า รับต่อไปขายนะครับ เลยยังไม่ได้บอกราคานะครับ นี่นะครับ นี่ก็มีโปรเจคเตอร์นะครับ นี่โปรเจคเตอร์ซัมซุงนะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับพกพานะครับ แบบนี้ผมก็รับซื้อนะครับ นี่ในแต่ละวันนะครับ ที่ผมซื้อเข้ามานะครับ นี่ครับ ก็มีลำโพง soundbar นะครับ นี่นะครับลำโพง soundbar ซื้อหมดนะครับ เครื่องเสียง เครื่องดนตรี เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กด ซับสไครบ์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ จะได้รู้นะครับ ในแต่ละวันผมซื้ออะไรเข้ามาบ้าง แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจติดต่อโทรเข้ามาได้นะครับ ผมไม่อยากบอกราคานะครับ เผื่อมีพ่อค้า รับไปต่อนะครับ เข้าใจนะครับ โอเค สวัสดีครับ